notebook GIGABYTE AORUS สิบห้า XE ตัวนี้บอกเลยว่าของดีมาพร้อมกับ ไอ เซเว่น Gen สิบสอง และการ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ บอกเลยว่าซิ่ง สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันตะโตคอมครับ หากใครหลายๆคนได้ยินแบรนด์ GIGABYTE เนี่ยก็อาจจะนึกถึงเมนบอร์ดนึกถึงการ์ดจอ แต่ลืมว่าแบรนด์นี้ครับเขามี notebook ด้วย มาในนามของ notebook GIGABYTE AORUS สิบห้า XE สี่ ตัวนี้นี่เองนะครับ การออกแบบดีไซน์ลวดลายตัวเครื่องบอกเลยว่าเน้นความเรียบง่าย แต่แฝงมาด้วยความเป็นสไตล์ gaming นะครับ โลโก้ชัดเจนเป็นรูปนกอินทรีอยู่ตรงนี้โลโก้ Aorus นะครับเป็นโลโก้โปร่งแสงมีไฟอยู่ภายในนะครับ ขอบตัวเครื่องบริเวณนี้ ด้านหลังครับมีช่องระบายความร้อนช่องซ้ายและช่องขวานะครับ เป่าลมร้อนออกทางด้านหลังได้นั่นเองนะฮะและขอบตัวเครื่องครับตรงนี้จะนูนขึ้นมาเล็กน้อยครับเพื่อให้เราสามารถสอดนิ้วไปสามารถเปิดหน้าจอได้ง่ายมากๆนั่นเอง ส่วนตัวหน้าจอเองนะครับก็สามารถกางได้ประมาณถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเลย ถือว่ากางได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่สามารถกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ แล้วเมื่อเรากางหน้าจอออกมานะครับ จะเห็นขอบจอบริเวณนี้ มีกล้องเว็บแคมมาพร้อมกับไมโครโฟนนะครับ กล้องเว็บแคมนี่ไม่ธรรมดานะ เป็น ไอ อาร์ Camera ครับ ตรวจจับใบหน้าได้ ใช้งานร่วมกับ Windows Hello สแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ามีความ Security แฝงอยู่ด้วยนะ แล้วก็เรื่องไมโครโฟนไม่ต้องห่วงครับ ใส่ของดีไมโครโฟนมีมาให้ถึง สี่ ตัวที่ขอบจอด้านบนนะครับ และจอต่างๆ เป็นจอแบบขอบบางทำให้มิติตัวเครื่องเนี่ยมันดูเล็กลงมาก และหน้าจอครับไม่ใช่หน้าจอธรรมดา เป็นหน้าจอ gaming ความละเอียด สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า Hz IPS ผิวจอเป็นจอผิวด้าน Anti-Glare ป้องกันแสงสะท้อนนะครับ ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าสีสวยสด คมชัด เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดี เป็นจอความละเอียดสูงด้วยนะครับ อย่าลืมว่า notebook เครื่องนี้การ์ดจอให้ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มา มันทำความเร็วได้สูงมาก ดังนั้นการเล่นเกมด้วยหน้าจอ Full HD มันธรรมดาไป เขาก็เลยใส่หน้าจอ สอง เค มาให้ เพื่อความละเอียดสวยสดคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนของขอบจอด้านล่างนี่มีโลโก้ Aorus อยู่ตรงนี้ครับ ถัดมาครับที่ Panel Keyboard ตรงบริเวณนี้บอกเลยว่าสวยงามครับ การออกแบบแผงระบายความร้อนด้านบนช่วยให้ดูดลมเข้าจากด้านบนตัวเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แผงใหญ่แผงโตลม flow สบาย และปุ่ม power เฮ้ย โดดเด่นเป็นโลโก้ Aorus ครับ มันเป็น First Impression ชวนให้เราอยากจะเอานิ้วไปแตะปุ่ม power ให้มันดูมีความแบบ อารมณ์สุนทรีในการใช้งานนะฮะ บอกเลยว่าแจ่มมากปุ่ม power ตัวนี้ผมชอบนะครับ มาดูเป็นเอกลักษณ์ดี ถัดมาที่ตัวคีย์บอร์ด โอ้โห นี่ อาร์ จี บี กระแทกตา ยุคนี้ครับ ถ้าคีย์บอร์ดไม่ อาร์ จี บี กับ notebook ขนาดนี้บอกเลยว่า bye bye แต่ตัวนี้ให้ อาร์ จี บี แบบ per key มา คือปรับสีปรับแสงไฟในแต่ละปุ่มได้เลย รวมถึงครับยังรองรับฟีเจอร์ Anti Ghosting คือสามารถกดปุ่มพร้อมๆกันได้หลายๆปุ่มโดยที่คีย์บอร์ดไม่ลั่น และในส่วนของคีย์บอร์ดยังมีตัว Number Pad มาให้ และเรื่องของการใช้งาน function key ต่างๆ ก็ให้มาอย่างครบถ้วนครับ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ อีกทั้งสัมผัสเป็น short keystroke ครับ คือระยะการกดสั้นตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว แต่ feel การกดการสัมผัสเนี่ยอารมณ์ประมาณแนวๆร็อกๆหน่อย มันจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะฮะ ถ้าเทียบกับคีย์บอร์ดแบบ Red Switch เนี่ย ผมคิดว่าปุ่มแบบ Red Switch Mechanical เนี่ยจะนุ่มกว่า ตัวนี้เป็น Chiclet Switch ให้ความสัมผัสแบบเด้งรับสู้นิ้วได้ดี ต้องใช้แรงกดเยอะนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบแบบแข็งๆหน่อยเนี่ย ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยนะฮะ เล่นเกมเนี่ยมันเด้งสู้นิ้วเหมาะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องความทนทานเนี่ยไม่เป็นสองรองใครครับ รองรับการกดปุ่มได้ถึง สิบ ล้านครั้งเลยทีเดียวนะฮะ อีกทั้งครับเรื่องการ sync แสงไฟ อาร์ จี บี แน่นอนว่า notebook Aorus ก็สามารถ sync แสงไฟผ่าน อาร์ จี บี Fusion ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง gaming gear หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นของ Aorus เนี่ยสามารถ sync แสงไฟต่างๆ เข้าด้วยกันได้หมดเลยนะครับ รวมถึงตัวฟอนต์ตัวปุ่มกดต่างๆทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ เป็นคีย์ไทยแต่ไฟจะลอดแค่คีย์ภาษาอังกฤษเท่านั้น ตัวภาษาไทยเป็นเหมือนกับว่าเป็นลายสกรีนเฉยๆนะครับ จะไม่มีไฟลอดออกมานะ และอีกหนึ่งจุดเด่นครับ ด้านบนคีย์บอร์ดนี่ไม่ใช่ช่องลำโพงนะ มันคือช่องดูดลมเข้า ช่วยให้อากาศด้านบนเนี่ยมัน flow เข้าตัวเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบานพับจอนะครับ เป็นบานพับแบบคู่ไม่ได้แบบซ่อนนะ โชว์กันให้เห็นแบบดิบๆไปเลยนะฮะ ซึ่งตัว touchpad ครับก็เป็นแบบเรียบๆง่ายๆเลย ก็เป็นแบบซ่อนปุ่ม มีคลิกซ้ายคลิกขวาตรงมุมนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฮะ texture พื้นผิวนะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็น soft touch เคลือบยางมานะฮะ ค่อนข้างจะไม่อมรอยนิ้วมือ แต่ว่ามันจะแบบหนืดๆมือหน่อย ถ้าใครแบบไม่ชอบความหนืดก็อาจจะไม่ถูกใจ texture ตรงนี้ แต่ผมว่ามันก็ดีนะ ในส่วนของการวางมือจะทำให้มันแบบกระชับวางได้ง่าย แล้วก็ไม่ร้อนมือด้วยนะครับ ส่วนสติกเกอร์ต่างๆครับ สติกเกอร์ Aorus มีสแกน คิว อาร์ Code ดูข้อมูลต่างๆนะฮะ มีสติกเกอร์ NVIDIA GeForce RTX ครับ แล้วก็สติกเกอร์ Intel Core ไอ เซเว่น แค่นี้ สติกเกอร์ฟีเจอร์เลอะเทอะเฉยๆ เดี๋ยวนี้เขาไม่ติดมาแล้วนะฮะ มันดูรกหูรกตานะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อกันต่อครับ และในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ เริ่มกันที่ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่อง ก็จะมีในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ต แจ็ค สามจุดห้า Audio Mic and Headphone Combo ครับ ตัวนี้รองรับระบบเสียง ดี ที เอส ด้วย เอาหูฟังแบบแจ็ค สามจุดห้า มาต่อรับรองครับ เสียงนี่กระหึ่มบึ้มบึ้มแน่นอนนะฮะ ถัดมาครับ ยู เอส บี สาม สามจุดสอง Type C Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ต รองรับ Power Delivery ครับ สามารถชาร์จไฟผ่านพอร์ตนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตครับ และยังมีในส่วนของช่องระบายความร้อนด้านซ้ายมือของตัวเครื่อง หนึ่ง ช่องด้วย และถัดมาครับทางฝั่งขวามือนี่พอร์ตใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ พอร์ต แลน หนึ่ง พอร์ต Thunderbolt สี่ ฮะ ตัวนี้ของแรงนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อครอบจักรวาลเสียบอะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะครับ ให้มาด้วยจัดว่าแจ่มมากให้มา หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็ช่อง ดี ซี in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์ พร้อมกับช่องระบายความร้อนด้านขวามือตัวเครื่องอีก หนึ่ง ช่องนะครับ รวมๆแล้วรอบตัวเครื่องนี้ก็จะมีช่องระบายความร้อนทั้งหมด สี่ ช่องรับรองเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะฮะ แต่ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเอาพอร์ตใหญ่ๆ อย่างพอร์ตอะแดปเตอร์นะฮะ แล้วก็พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ไว้ทางฝั่งขวามือ แล้วรวมถึง Thunderbolt เนี่ย Thunderbolt แน่นอนว่าเราต้องใช้แล้วต้องต่อ hub นะครับ ถ้าว่ากันตามความเป็นจริงนะครับ การใช้งานจริงๆเนี่ยควรจะเอาพอร์ตใหญ่ๆ อย่าง อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือพอร์ตอะแดปเตอร์เนี่ยไว้ทางฝั่งซ้ายมือ ส่วนฝั่งขวามือควรปล่อยโล่ง ไม่ก็เอาพวกพอร์ต ยู เอส บี หรือว่าพอร์ตเล็กๆเนี่ยไว้ทางฝั่งขวามือจะดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่เกะกะมือนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะ บางคนอาจจะไม่คิดอะไรมากในส่วนนี้นะครับ และส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ สิ่งนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ เขาให้แผง Air Intake ครับ ดูดลมเข้ามาขนาดที่ใหญ่มาก ซึ่งมันสามารถดูดลมเข้าได้ดี แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีตัว Dust Filter เนี่ยช่วยกันฝุ่นได้อารมณ์ประมาณติดมุ้งลวดนะครับ ลมผ่านได้ฝุ่นไม่ค่อยจะผ่านลดการสะสมของฝุ่นในตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนซ้ายและขวาตรงนี้ครับเป็นช่องลำโพงแบบสเตอริโอบอกเลยว่าเสียงเนี่ยกระหึ่มบึ้มบึ้มแน่นอน เป็น notebook เครื่องหนึ่งที่เสียงค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับสำหรับ notebook เครื่องนี้เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ตัวเครื่องภายในครับ ตัวนี้บอกเลยว่างานดีพอตัวนะฮะ เพราะว่าชุดระบายความร้อนเห็นไหมเด่นๆเลย พัดลม สอง ตัวครับ พร้อม heat pipe ห้า ชุด กับชุดระบายความร้อน WindForce Infinity ชื่อของเขาบอกเลยว่าเท่มากๆครับ heat pipe ทองแดงทั้ง ห้า ท่อเนี่ยพาดผ่านตัวชิป ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ระบายออกผ่านทางฟินระบายความร้อนรอบตัวเครื่องทั้งหมด สี่ ชุด โดยพัดลม สอง ตัว ซึ่งพัดลมแต่ละตัวเนี่ยจะมีตัวใบ blade ในการดูดลมและระบายความร้อนทั้งหมด แปดสิบสาม ใบครับ ช่วยให้เสียงเงียบขึ้นแล้วก็รอบพัดลมที่จัดขึ้นในการระบายความร้อนนั่นเอง บอกเลยเวลามัน boost รอบจัดๆเต็มที่เพื่อการระบายความร้อนเนี่ยอารมณ์ประมาณเครื่องบินเจ็ตเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนสะสมเอาอยู่แน่นอนนะครับ ถัดมานะฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับจะมีตัว cover เป็น heat spreader เนี่ยช่วยกระจายความร้อนให้กับหน้าสัมผัสของตัวชิป memory ต่างๆ เข้าสู่ heat pipe ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาครับที่ตัวแรมให้มาแล้วนี่สองแถวเลยเต็มที่อัปเกรดเพิ่มไม่ได้ ถ้าจะอัปเกรดเพิ่มครับต้องถอดของเก่าออกก่อนนั่นเองนะครับแรมที่ให้มาเป็นแปดกิกบวกแปดกิกเป็น สิบหกกิกะไบต์นั่นเองนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้เป็นชิป Wi-Fi รองรับ Wi-Fi หก แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ มาตรฐานใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี นี่ให้มาแล้ว หนึ่ง เทราไบต์ เป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ความเร็วสูงมากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้ และในส่วนแบตเตอรี่ครับ นี่เลยขนาดใหญ่ เก้าสิบเก้า วัตต์อาวนะครับ ทำให้ notebook เครื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเป็น notebook เกมมิ่งแต่ก็ยังมีแบตที่อึดถึกทนนานรองรับการใช้งานแบบไม่เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ที่เหลือการอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนอื่นครับ คือ เอส เอส ดี ใส่เพิ่มได้อีก หนึ่ง ตัวอยู่บริเวณนี้ นี่ก็ใส่ เอส เอส ดี เข้ามานะครับ แล้วก็จัดการไขน็อตยึดเข้าไปก็สามารถเพิ่มได้ หรือว่าจะปรับความจุถอดตัวนี้ออกเปลี่ยนใหม่อะไรก็ตามแต่ เพราะว่ามีสล็อต เอส เอส ดี ให้มาถึง สอง ช่องนะครับ ช่องหนึ่งใส่ไปแล้วอีกช่องหนึ่งยังว่างอยู่ ส่วนดอกลำโพงนี่ซ้าย ขวาครับ เป็นดอกลำโพงที่ใหญ่เบิ่มมากๆ บอกเลยว่าเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอนนะครับ โดยรวมนะครับการออกแบบตัวเครื่อง body design ภายในต่างๆ ก็ถือว่าดูดีสมกับราคาค่าตัว เจ็ดหมื่น กลางๆ และในส่วนเรื่องการระบายความร้อนประสิทธิภาพการใช้งานการทำงานจะเป็นยังไง ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่โปรแกรมแรกครับ ซี พี ยู Z Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ Alder Lake ตัวนี้ ที ดี พี สี่สิบห้า วัตต์ หก P Core บวก แปด E Core รวมกันได้ ยี่สิบ thread นั่นเอง หก P Core เนี่ยจะมีการแบ่ง thread ครับ ก็คือเป็น เจ็ดสิบสอง เนาะ จะเป็น Hybrid Core P Core จะเป็นแบ่ง thread ก็รวมกันเป็น สิบสอง thread นะครับ ส่วน แปด E Core จะไม่มีการแบ่ง thread ดังนั้น สิบสอง thread บวก แปด thread ก็เป็น ยี่สิบ thread นั่นเองนะครับ และ ซี พี ยู ตัวนี้ครับ ใช้งานกับเมนบอร์ดตัวนี้เลย Aorus สิบห้า XE สี่ รองรับ พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ แน่นอนนะครับ RAM สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน เอส พี ดี ตรงนี้เป็นรุ่นของ RAM ชิป RAM จาก Micron Technology นะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Laptop และในส่วนของประสิทธิภาพ ซี พี ยู ครับ เทียบกับ ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ บน Desktop นะครับ จะเห็นได้ว่าความแรงเนี่ย โอ้โห แรงกว่ากันเยอะเลยนะ Gen สิบสอง notebook สมัยนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ แรงหลุดโลกเลยทีเดียว ทั้งในส่วนของ Multi Thread แล้วก็ Single Thread ด้วยนะครับ ซึ่งความแรงโดยรวมครับ จะแรงกว่าถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ไอ เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ บน Desktop และในส่วนของ Single Thread ครับ แรงกว่าถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือ ซี พี ยู Notebook นะ แรงหลุดโลกไปแล้วนะครับ และมาต่อครับกับ Cinebench อาร์ ยี่สิบ ครับ วัดอุณหภูมิจากโปรแกรม Core Temp ครับ สังเกตดูว่าอุณหภูมิเนี่ย idle นะครับ ตัวเครื่องเปิดเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น ก็ถือว่าเย็นมากๆนะครับ กับชุดระบายความร้อน WindForce Infinity นะครับ และเราก็จะเริ่มทำการทดสอบกันเลยนะครับ กับ Cinebench อาร์ ยี่สิบ ครับ ในโหมดเทอร์โบของตัวเครื่องนะฮะ ปรับโหมดความเร็วสูงสุด ระบายความร้อนแบบสูงสุดเลยนะครับ ความเร็วของ ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิตอนนี้ขึ้นไปแตะ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรื่องอุณหภูมิโดยรวมก็ถือว่ายังเอาอยู่ ไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปนะครับ คอห้าวิ่งไปแตะ แปดสิบ ครับ ซึ่งอุณหภูมิโดยรวมครับ ก็ถือว่ายังเย็นอยู่นะสำหรับ notebook เกมมิ่งในยุคนี้ ใครบอกว่า Intel Gen สิบสอง ร้อนครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ซึ่งตัว clock speed ก็อาจจะมี drop ลงมาบ้างนะครับในการทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับความเร็วโดยรวมนะตอนนี้ และในส่วนคะแนนที่ทำได้ครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ด คะแนนครับกับอุณหภูมิสูงสุดที่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสจากที่วัดได้ แต่อุณหภูมิเฉลี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นครับสำหรับ Full Load และถัดมาที่การ์ดจอครับ การ์ดจอ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Laptop นะครับ RAM แปด กิกะไบต์ แบบ จี ดี ดี อาร์ หก ชิป RAM Samsung CUDA Core อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด หน่วย ที ดี พี สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะ ถือว่าแรงอยู่นะการ์ดจอตัวนี้นะครับสำหรับการทดสอบการ์ดจอครับกับ สาม ดี Mark Fire Strike ครับทำคะแนนรวมได้ที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนสูงมาก และในส่วนของอุณหภูมิตัวเครื่องครับขณะทำการทดสอบตรงนี้ฮะ อุณหภูมิการ์ดจอ โอ้โห การ์ดจอไม่เกิน หกสิบ องศาเซลเซียสครับ แต่ หกสิบ นิด ๆ เท่านั้นฮะ และส่วนอุณหภูมิ ซี พี ยู สูงสุดอยู่ในช่วง แปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ ก็ถือว่าไม่เกิน เก้าสิบ ซี พี ยู ยังเย็นอยู่ และประสิทธิภาพก็ถือว่าสูงมากด้วยสำหรับความเร็ว clock speed ของ ซี พี ยู ขณะทดสอบนะครับ อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ตรงส่วนนี้ถือว่างาน render ต่างๆ สามารถทำได้ดีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ ในการทำงานของ ซี พี ยู ตรงส่วนนี้ และ SSD ครับ ให้มาหนึ่งเทราไบต์ครับ ความจุโดยรวมอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเก้า กิกะไบต์ ไม่ครบ หนึ่ง เท ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ความเร็ว read โดยรวมครับอยู่ที่ เจ็ดพันสิบหก เมกะไบต์ per second โอ้โห โคตรเร็ว เร็วเวอร์ๆนะครับ ส่วนความเร็ว write อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะไบต์ per second นะครับ ถือว่าเป็น SSD ที่ความเร็วสูงเวอร์ๆเลยทีเดียวนะ แรงไปไหนเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือซอฟต์แวร์ Utility มันคือ GIGABYTE Control Center นะครับ หน้า Home นะครับ ก็จะโชว์ device เราเลยว่ามีอะไรบ้างก็มีคอมอยู่เครื่องเดียวนั่นแหละนะครับ กดเข้าไปปั๊บ ก็จะเจอหน้าแรกครับ General คือปรับโหมดการทำงานของตัวเครื่องคือ Turbo Mode Gaming Mode Meeting Mode นะครับ Meeting Mode ก็เหมือนกับว่าเป็น Silence Mode นะครับ เสียงเงียบๆ หน้าจอไม่สว่างมาก หรือว่าจะเป็น Power Saving Silent Mode ก็คือเงียบด้วยแล้วก็ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ด้วยนั่นเองนะครับ หรือว่า Turbo Mode เนี่ยคือ boost รอบพัดลมแบบจัดๆ สูงสุดเลยนะครับ ก็จะทำให้เสียงเนี่ยหนวกหูมาก แต่ก็เรื่องการระบายความร้อนเนี่ยทำได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปแนะนำจริงๆ ก็เป็น Gaming Mode จะดีกว่านะครับ รวมไปถึง Creator Mode นะครับ ก็จะเป็นการปรับภาพนะครับ โดยใช้ เอ ไอ ในการปรับโหมดการทำงานต่างๆ ให้สามารถทำงานได้อย่างดี แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ ไอ Booster นะครับ ปรับโหมดการทำงานให้เหมาะสมกับตัวเครื่องของเราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ และก็ยังมี Keyboard Effect นะครับ โหมด อาร์ จี บี ก็สามารถปรับแต่งแสงไฟได้เป็นไฟคีย์บอร์ดสีขาวหรือ อาร์ จี บี หรือจะปรับแต่งแสงไฟโดยละเอียดนะครับ ก็สามารถไปปรับได้ที่ อาร์ จี บี Fusion ในส่วนนี้เลยนะครับ มีโหมดการปรับแต่งไม่ว่าจะเป็น Static Pulse Wave Reactive Marquee หรือว่า Ripple ต่างๆ รวมถึงปรับแต่งแสงไฟทีละปุ่มทีละปุ่มนะครับได้หมดเลย รวมถึงปรับตั้งมาโครครับก็ยังสามารถปรับตั้งมาโครได้เช่นกันที่ Macro Center นะครับในส่วนนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าคีย์บอร์ดเป็นมาโครต่างๆได้นี่เลยนะครับบันทึกค่ามาโครรองรับการเล่นเกมได้อย่างหลากหลายเลยแล้วแต่เราจะปรับนะครับแล้วก็ยังมีคีย์บอร์ด ทู นะครับตรงส่วนนี้ก็สามารถจัดการปรับปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆได้เลยที่ตรงนี้ตั้งค่าเป็นโปรไฟล์ก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีหน้าแดชบอร์ดนะครับในการควบคุมการทำงานดูมอนิเตอร์การทำงานของตัวเครื่องโดยรวมว่าทำงานเท่าไหร่เป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะครับซึ่งโดยรวมนะครับ GIGABYTE Control Center ก็สามารถปรับแต่งการทำงานของตัวเครื่องได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่เกม พับ จี นะครับ ปรับภาพเป็น สอง เค Full เอช ดี นะครับ Render Scale หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือปรับเป็น Ultra หมดเลยนะครับ โดดร่มครับ frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เอฟ พี เอส นะครับ โดดลงมาขาแตะพื้นดูซิ frame rate จะเหลือที่เท่าไหร่กันเอ่ย โอ้โห มีแต่ที่ที่แบบดุเดือดเลือดพล่านลงไปจะตายไหมเนี่ย นี่ครับ โดดร่มลงมาขาแตะพื้นครับ ติดรั้วฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เอฟ พี เอส ครับ วิ่งไปครับ วิ่งไปเพื่อชัยชนะครับ วิ่งเข้าบ้านก่อนเลยอย่างแรก frame rate ตอนนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส นะครับ ก็เรียกได้ว่า frame rate นิ่งๆ drop ลงมาบ้างเป็นบางช่วง ช่วงต้นเกมก็อาจจะกระตุกบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ในส่วนนี้ แปดสิบแปด เอฟ พี เอส ครับ กับความละเอียด สอง เค แล้วก็ยังเล่นได้ลื่นๆเลยนะฮะ การทำงานของการ์ดจอครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิการ์ดจอ เจ็ดสิบ องศา อุณหภูมิ ซี พี ยู ที่ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถเล่นได้ลื่นๆนะครับ ก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเราแล้วว่าจะเล่นได้สักแค่ไหนกันเชียว ซึ่งบอกเลยว่าการเล่นเกมครับขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับ ว่าความลื่นจะอยู่ในช่วงไหนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นตึกรามบ้านช่องต้นไม้มีไม่เยอะเนี่ย frame rate ก็จะสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของทุ่งโล่งมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีหญ้าเยอะๆเนี่ย frame rate ก็จะ drop หน่อยนะครับแต่ถามว่าเล่นลื่นไหมก็อย่างที่เห็นครับเล่นลื่นได้ดีไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับกับเกม พับ จี เดี๋ยวขอยิงโหดๆสักช็อตหนึ่งก่อน อู้ เรียบร้อยนะครับ คอมดีแต่ฝีมือไม่ได้นะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็น มาต่อกันครับกับเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับแม่เกมนี้ผมปรับภาพอะไรกันไปดูนะฮะตรงนี้ฮะ บอกเลยว่าสุดทุกอย่างครับ Ray Tracing Ultra บนความละเอียด สอง เค นะครับ frame rate ก็จะได้เท่าที่เห็นนะครับที่ สี่สิบ ถึงประมาณ ห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็อาจจะไม่ได้สูงมากมายอะไร แต่เรื่องความลื่นไหลและก็เรื่องภาพสวยเนี่ยโอเคก็ใช้ได้แหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราต้องการเสพภาพสวยนะครับ frame rate ที่ได้ก็จะถูก drop ลงมา แต่ถ้าเราต้องการเล่นลื่นภาพที่สวยงามความละเอียดที่ลดลงเนี่ยมันก็จะถูกทดทอนกันไปนะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็ลองดูครับถ้าเกิดว่าเราปรับคุณภาพภาพลดลงมาหน่อย จากเดิมครับ Ray Tracing Ultra เป็นในส่วนของ Ray Tracing แบบ Medium นะครับ ดูซิว่าจะเหลือกี่ เอฟ พี เอส กัน ตอนนี้ครับ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ กับเกม Cyberpunk นะฮะ ในแต่ละฉากที่เราเล่นนะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ ห้าสิบ สี่สิบถึงห้าสิบ เอฟ พี เอส ในแต่ละฉากแต่ละช่วงนะครับ ตรงส่วนนี้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าการปรับ setting ของเราด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเกมแบบภาพสวยงามอลังการอย่าง Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย แล้วปรับ Ultra นะ สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่าลืมเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ ในส่วนของ ดี แอล เอส เอส เนี่ยผมปรับเป็น auto เลยนะครับ จะช่วยดึง frame rate ออกมาให้เล่นได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดไม่เปิดบอกเลยว่ากระตุกหนักแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Cyberpunk ภาพสวยๆ เปิด Ray Tracing เห็นไหมฮะ แสงเงารายละเอียดต่างๆ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ กับ notebook Aorus สิบห้า เครื่องนี้ครับ และมาต่อกันที่เกม Far Cry ห้า นะครับ ปรับกราฟิกไปที่ สอง เค ครับ Borderless นะฮะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว Quality ครับ ปรับเป็น Ultra หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการ test กันเลย โดย frame rate ครับ ถ้าถามว่าจะเอาภาพสวย frame rate ก็จะทำได้ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ สูงสุดแตะไปที่ เจ็ดสิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ กับ test Benchmark Far Cry แต่ก็ได้ภาพที่ โอ้โห ดูฮะ นวลเนียนสวยงามละเอียดตาคุณภาพภาพกราฟิกครับ อย่างที่เราปรับไปตอนต้นนะครับ ซึ่งโดยรวมการ test ครับ สามารถทำได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ frame rate ต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบห้า เอฟ พี เอส นะครับ ตอนนี้ สำหรับอุณหภูมิ ซี พี ยู ครับอยู่ที่ หกสิบหก องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ หกสิบ องศาเซลเซียส เรื่องอุณหภูมิเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเย็นมากๆนะครับ และการทำงานของ ซี พี ยู ก็อยู่เพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ใครที่จะเล่นเกมไป stream เกมไปเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ดีไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เล่นเกมปรับภาพสวยพร้อม stream ไปด้วย การ์ดจอก็แรง ซี พี ยู ก็แรงบอกเลยว่าใครเป็นเกมเมอร์สาย stream ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ frame rate เฉลี่ยโดยรวมตลอดการทดสอบ Far Cry ที่ความละเอียด สอง เค นะครับอยู่ที่ หกสิบเก้า เอฟ พี เอส นะครับ เป็นไงครับ ประสิทธิภาพการทำงานของ Aorus สิบห้า ตัวนี้แหม บอกเลยว่าสมกับหน้าตาสมกับราคาเป็น notebook อีกเครื่องหนึ่งเนาะที่ดูแล้วน่าสนใจน่าใช้งานนะครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยลดราคาเยอะด้วยประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆเท่านั้น ราคาแล้วแต่ร้านด้วยนะครับ อาจจะลดลงไปถึงประมาณ หกหมื่น ปลายๆนะฮะก็ต้องรอติดตามดูโปรโมชั่นดูราคากันต่อไป และเรื่องโปรโมชั่นนี่สำคัญเลยนะ ที่แถมจอ GIGABYTE จี ยี่สิบเจ็ด เอฟ เนี่ยตัวนี้ผมมองเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ คุณจะได้ สอง จอไว้ใช้งานเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดี จัดว่าใครที่เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนไทยวัยทำงานต่างๆ ต้องการ notebook ที่เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีใช้งานได้อย่างครอบคลุม ดีไซน์เรียบหรูดูไม่ติดเกมมากจนเกินไป แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเป็น gaming ได้อย่างเต็มที่เนี่ย Aorus สิบห้า ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ตามร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไปหรือว่าออนไลน์ต่างๆ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง GIGABYTE Aorus ด้วยนะครับที่ส่ง notebook เครื่องนี้ มาให้ผมได้ review กัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อน สุดท้ายนี้ GIGABYTE ครับแหม ขอสปอนเซอร์สักหน่อยแล้วกันนะฮะ <laughs> แล้ววันนี้ครับผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย